ต้องเชียร์จานเบรกด้วยนะรู้เปล่า นะอย่าลืมนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่หมอ Doctor Car มาเหมือนเดิมครับนะฮะทุกวันพฤหัสสี่ทุ่มสี่สิบห้าท่านก็จะได้เห็นเนี่ยนะครับเร็วๆเลยครับในการซ่อมรถครับในเรื่องของรถยนต์นั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าและถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวเวลาที่ท่านเอารถเข้าไปซ่อมนั้นแพงแน่นอนครับเปรียบเสมือนต่างประเทศแล้วครับค่าตัวช่างแพงครับนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีลูกมีหลานให้ไปเรียนช่างดีกว่าครับรับรองว่าลูกหลานท่านจะได้งานทำแน่นอนครับวันนี้รายการ Doctor Car อัดแน่นด้วยในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ที่เป็นรุ่นใหม่ๆครับนะครับและก็ในเรื่องของซ่อมรถวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอเปลี่ยนคอนเทนต์อีกนิดนึงครับเพราะว่ามีท่านผู้ชมถามเข้ามาในเพจ Facebook Doctor Car เป็นคำถามที่ดีมากๆพี่หมอจะซ่อมและบอกจุดให้เห็นเลยครับว่าเป็นที่จุดไหนและเช็คอย่างไรครับไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอูไปครับวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของเทคโนโลยีล้ำๆของค่ายรถเกาหลีครับนะครับรถเกาหลีก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นรถยอดนิยมของทางยุโรปหรือว่าที่อเมริกาเขานะครับเป็นยี่ห้อใดและหรูแค่ไหนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพบกับพี่หมอ Doctor Car ในเบรกหน้าพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ไฮไลท์เลยครับนะครับอีกช่วงหนึ่งที่ท่านจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆนะครับกับยานยนต์ที่กำลังจะมีการขยายขายไปทั่วโลกนะครับกับค่ายรถนี้เลยครับฮุนไดครับฮุนไดที่ประเทศเกาหลีใต้นั้นต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงครับเซอร์ไพรส์มากที่พี่หมอไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแต่ครั้งนี้ครับฮุนไดได้ออกตัวซีดานออกมาเป็น generation ที่เจ็ด ต้องบอกว่าโคตรหรูเลยโคตรสวยพี่หมอว่าตัวนี้ออกมานั้นขายดีแน่ๆไม่ว่าจะเป็นแถบเอเชียหรือแถบยุโรปตัวฮุนไดรุ่นแกรนเดอร์นั้นนะครับเป็นรถซีดานที่หรูหราอลังการแค่ไหนไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ Doctor Car กันเลยดีกว่าครับ
ฮุนไดแกรนเดอร์ สองพันยี่สิบสาม เป็นรถซีดานหรูระดับพรีเมียมขนาดใหญ่จากเกาหลีใต้ ในรุ่นใหม่นี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมด สำหรับ Hyundai Grandeur ซีดานหรูถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยในเวอร์ชันนี้จะเป็นเจเนอเรชันที่ เจ็ด ของรถซีดานขนาดใหญ่จากฮุนได ด้านการออกแบบจะใช้สไตล์แห่งอนาคตที่มีความหรูหรามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยและคล่องตัวอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ชุดไฟหน้าแบบแยกส่วน โดยในส่วนไฟ ดี อาร์ แอล จะเป็นเส้นแถบไฟ แอล อี ดี ที่เรียวบางพาดยาวใต้ฝากระโปรงหน้าเหมือนกับในรุ่นสตาเรีย ส่วนไฟส่องสว่างจะอยู่ข้างกระจังหน้า ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ พร้อมติดตราโลโก้ฮุนไดไว้ที่ปลายฝากระโปรงหน้า ด้านข้างตัวรถเน้นความเรียบหรู มือเปิดประตูแบบ pop-up ที่ราบเรียบไปกับตัวรถ พร้อมกับดีไซน์ในส่วนกระจกหลังที่เสาซีให้เป็นทรงสามเหลี่ยม ซึ่งคล้ายกับแกรนเดอร์รุ่นแรกยุค แปดสิบ เสริมความหรูหราด้วยล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ขณะที่ด้านท้ายดีไซน์ให้ดูสปอร์ตเล็กๆ ด้วยสปอยเลอร์ด้านท้าย ไฟท้ายออกแบบมาให้เหมือนกับด้านหน้าที่เป็นเส้น แอล อี ดี พาดยาวเต็มพื้นที่ นอกจากนั้นยังได้ซ่อนปลายท่อไอเสียไว้ใต้กันชนเพื่อเพิ่มความหรูหรา ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาให้หรูหรา พร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทั้งวัสดุไม้และอลูมิเนียม เบาะที่นั่งหุ้มด้วยหนังแนปป้า แผงคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าปัดดิจิทัลเชื่อมต่อกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์อยู่ในจอเดียวกันในรูปแบบ widescreen พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสามก้านขนาดใหญ่หุ้มด้วยหนังแนปป้า ห้องโดยสารด้านหลังมีระบบควบคุมการสั่งงานภายในรถติดตั้งอยู่ระหว่างที่นั่งด้านหลัง ปิดท้ายความหรูหราด้วยหลังคาซันรูฟแบบบานคู่ นี่คือ Hyundai Grandeur สองพันยี่สิบสาม ใหม่ เจเนเรชันที่ เจ็ด
เป็นไงครับโอ้โหตัวฮุนไดซีดาน รุ่นแกรนเดอร์นั้นเป็นรถซีดานที่ต้องบอกว่า ทั่วโลกนั้นอยากได้มากๆเลยนะครับนะฮะอ้าวอดใจรออีกไม่นานนี้ครับแต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทางบ้านนั้นเดือดร้อนเรื่องรถกันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถจีนรถอินเดียรถเกาหลีนะครับโทรมาหาพี่หมอก็เยอะครับท่านที่ฝากคำถามไว้ในเพจ Facebook Doctor Car ก็เยอะนะครับใน TikTok Doctor Car ก็เยอะใน YouTube doctorcar channel ก็เยอะครับอ่ะวันนี้พี่หมอจะมาตอบคำถามในเพจ Facebook ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็จะได้เอาไปใช้กับรถของท่านด้วยครับไปดูกันครับว่าท่านผู้ชมถามว่าอะไรบ้าง คุณเอกถามเข้ามาครับพี่หมอครับเครื่อง สอง เจ แซด น้ำหายครับหนึ่งอาทิตย์ต้องเติมครั้งละ สามถึงสี่ร้อย ซีซี มีปัญหาไหมครับอ่ะขอตอบตรงนี้น้ำในระบบหล่อเย็นทั้งหมดเป็นระบบปิดจะต้องไม่หายไปไหนนะฮะขอย้ำครับน้ำเป็นระบบปิดจะต้องอยู่ในระบบเท่านั้นไม่มีการหายไปไหนนะครับพี่หมอนั้นจะแนะนำในการตรวจเช็คว่าจุดไหนบ้างที่มีรอยรั่วนะฮะท่านอาจจะเช็คด้วยตัวเองไม่เจอต้องมีเครื่องมือพิเศษครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเช็คด้วยตาเปล่าก่อนขั้นตอนสุดท้ายที่ใช้เครื่องมือพิเศษต้องเป็นศูนย์บริการมาตรฐานหรือว่าเป็นอู่มาตรฐานเท่านั้นนะครับถึงจะมีตัวอัด pressure แรงดันก็คือใช้ลมนะครับอัดเข้าไปในตัวกระป๋องหม้อพักน้ำลมก็จะไปดันให้พวกท่อยางน้ำนั้นแข็งเป๊กเลยถ้ามีจุดรั่วก็จะรั่วออกจุดต่างๆเครื่องมือพิเศษก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยฮะจะมีเก วัดนะฮะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปอัดมันนะฮะเช็คด้วยตาเปล่าถ้าเจอก็คือแก้จุดที่รั่วแต่ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆครับก็ต้องไปหาช่างมืออาชีพหรือศูนย์บริการให้เขาใช้ตัวนี้อัดนะฮะถ้าอัดมากเกินไปรถวิ่งเกิน สองแสน กิโลแล้วมีโอกาสที่จะ ทำให้ตะเข็บนั้นรั่วได้ถ้าอัดไปเยอะๆไม่จำเป็นอย่าไปใช้นะครับนอกจากหาไม่เจอขอย้ำนะครับนอกจากหารอยรั่วไม่เจออ้าวมาดูกันครับอันดับแรกเลยดูข้อต่อครับ นะฮะข้อต่อพวกนี้ ว่าเหล็กรัดนั้นมี การรัดที่แน่นไหมอ่ามือจับปิดบิดดูสองมือนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะหักต้องคอยประคองช่วยจับจับนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ดูเรื่องของฝาหม้อน้ำเปิดตอนเครื่องเย็นห้ามเปิดตอนเครื่องร้อนเป็นอันขาดมันจะพุ่งเป็นน้ำพุเข้าใส่หน้าเลยนะครับถ้าเครื่องร้อนๆอันตรายนะครับมาดูครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับจะเป็นโอลิงแบบนี้ฮะ เนี่ยครับถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นฝาเหล็ก นะฮะตรงนี้นี่นะฮะดูว่ามีคราบหรือเปล่าหรือว่าดูขอบครับขอบพวกนี้ ว่ามีคราบไหมนะฮะดูที่รอบๆตัวกระป๋องหม้อพักน้ำมีคราบสนิมหรือคราบคูลแลนต์หรือคราบน้ำหรือเปล่านะฮะต่อมาก็ไล่มาเลยครับนี่นะฮะ พวกท่อยางน้ำพวกเหล็กรัดต่างๆพวกนี้ครับนี่นะฮะจะมีเหล็กรัดพวกนี้นะฮะเหล็กรัดแล้วก็ฮีตเตอร์ข้างหลังอันนี้แหละครับช่าง ค่อนข้างที่จะมองข้ามกันนี่ครับท่อยางน้ำจะเป็นท่อฮีตเตอร์อยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้ต้องดูด้วยนะครับบางยี่ห้อก็จะเป็นท่อแบคกาไลท์หรือว่าท่อพลาสติกแข็งนะครับตรงนั้นเห็นไหมฮะจะมีคราบรั่วออกมาแล้ว ด้านด้าน ด้านหลังเห็นไหมฮะอันนั้นคือตัวท่อแตกนะครับหรือว่ารั่วโอลิงรั่วนะครับนั่นนะฮะคราบสนิม นะครับเห็นเห็นเลยพวกวาล์วน้ำพวกนี้ข้อต่อประเก็นพวกนี้ก็ทั้งนั้นเลยครับในการสังเกตนะครับดูพวกข้อต่อก็ไล่ไปเลยครับพวกที่เกี่ยวกับเรื่องของท่อยางน้ำประเก็นนะครับโอลิงนะครับโอลิงวาล์วน้ำพวกนี้ฮะแล้วก็ท่อแบคกาไลท์ข้างหลังนะครับแล้วก็ในเรื่องของ oil นะครับน้ำมันเครื่องนะฮะตรงนี้ว่ามีรั่วเปล่าออยน้ำมันเกียร์ก็มีน้ำหล่อเย็นนะฮะท่านดูด้วยตาเปล่าแล้วไม่เจอรอยรั่วนะครับก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้ที่พี่หมอบอกแล้วครับว่าเป็นตัวอัดลมเข้าไปนะครับเป็นตัวอัดลมเข้าไปนี่นะฮะ ได้ยินไหมฮะ เป็นตัวอัดลมเข้าไปเหมือนสูบลมยางจักรยานนั่นแหละครับนะฮะใช้ลมอัดเข้าไปเปรียบเสมือนความร้อนยันเกเอาละฮะเดี๋ยวพี่หมอจะบีบให้ดูนะฮะตอนนี้นี่นิ่มๆเห็นไหมฮะ นี่ครับนิ่มๆเห็นไหมฮะนิ่มๆ เห็นไหมครับบีบไปง่ายโดยที่ว่ายังไม่ได้อัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้อ่ะมาเดี๋ยวพี่หมอจะอัดเข้าไปนะครับขอย้ำนะครับอันนี้คือ กรณีที่ หารอยรั่วไม่เจอนะครับ นะครับมันจะเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกานะครับขันเข้า นะฮะอ่ะจะอัดเข้าไปนะครับดู pressure นะครับนะฮะ เนี่ยพอมันตึงๆมือนะฮะเราก็เริ่มจะพอแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปถึงขีดกันนั้นนะฮะข้างบนนั้นก็คือเครื่อง วี แปด วี สิบสอง นะครับหรือว่าเครื่องหกล้อสิบล้อใหญ่ๆนะฮะพวกนี้อ่ะมาดูอีกทีครับ นี่ฮะเริ่มแข็งแล้วไหมครับเริ่มแข็งแล้ว นะครับ เริ่มแข็งแล้วเดี๋ยวอัดเข้าไปอีกหน่อยนึงครับ ปื๊ดปื๊ด ฮะเอาให้ประมาณ ศูนย์จุดห้า อันนี้คือเครื่อง วี หก นะครับเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดห้า ถ้าเกิดว่าน้ำรั่วปุ๊บมันจะค่อยๆตกลงมาตกลงมาตกลงมา อันนี้นะครับยังไม่ตกฮะยังอยู่ ศูนย์จุดห้า อยู่เห็นไหมครับ ยังอยู่ ศูนย์จุดห้า อยู่ นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำรั่วมีน้ำซึมอะไรพวกนี้มันก็ จะมีการไหลออกมานะฮะหรือว่าเกก็จะตกเราสังเกตจากตรงนี้ครับต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งครับนะฮะ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง นะครับ ยังอยู่ครับ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ ยังไม่มีรั่วไม่มีซึมเพราะว่าคันนี้ซ่อมไปแล้วครับ <laughs> นะฮะนั่นแหละครับคือเปลี่ยนท่อตัวนู้นนะฮะคือเปลี่ยนท่อแบ็คไลท์ท่อฮีเตอร์หลังนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะนี่แหละครับคือการตรวจเช็คครับข้อควรระวังต้องอย่าอัดเกิน ศูนย์จุดห้า นะครับไม่งั้น ตัวตะเข็บหม้อน้ำนี้แตกช่างบางคนอัดจนเรียกว่าโอ้โหท่อยางนั้นเป่งแล้วก็พวกตัวโอลิงพวกนี้ตัวที่ อยู่ประกบกับตัวฝาหม้อน้ำนั้นมีโอกาสรั่วได้นะฮะแล้วเราก็รีบปล่อยลมออกเลยครับนี่ครับเกตกลงมาแล้ว จบครับอันนี้นะครับเรียบร้อยในเรื่องของการตรวจเช็คน้ำรั่วน้ำหายน้ำขาดนะฮะดูข้อต่อต่างๆก่อนนะครับดูจุดต่างๆปกเกนโอลิงฝาหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำที่พี่หมอเคยทำคลิปไว้ใน YouTube Doctor Car Channel กลับหน้าเลยครับถ้าเกิดมันมีคราบออกมาด้านนอกเราใช้มา ยี่สิบ ปีแล้วเราก็เปลี่ยนเอาด้านในออกมาใช้นี่นะเดี๋ยวพี่หมอจะแกะให้ดูนะอันนี้โอลิงยังดีอยู่เลยฮะ นี่โอลิงยังดีอยู่นะครับปึ๊บแกะออกมาถ้าแกะแล้วขาดต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ถ้ามีคราบมีอะไรนะต้องเปลี่ยนเลยนะครับนี่เห็นไหม จับไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็พลิกปึ๊บอ่ นะครับ พลิกเอาด้านในออกมาใช้ นี่แหละครับ อย่างนี้ save ตังค์ได้ประหยัดเงินได้นี่แหละฮะ น้ำไม่ขาดไม่หายไม่แห้งแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่ะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอัดแล้ว ไม่มีรอยรั่ว นะครับ ทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาที แล้วยังมีลงอีก ช่างปวดหัว หาไม่เจอไม่รู้ว่าไปไหนถ้ารถยี่สิบปีแล้วนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ครับ หยิบหัวเทียนมา ทั้งหมดเลย เอาหัวเทียนมาทั้งหมดเลย มา นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ สังเกตดูครับ ถ้าเกิดว่า เราเช็คน้ำหายน้ำแห้งน้ำขาดไม่เจอแต่เราต้องเติมน้ำบ่อยนะครับ เรามาสังเกตที่หัวเทียนแกะหัวเทียนเรามาดูครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าประเก็นฝาสูบ มันจะต้องเป็นแดงๆเหมือนสีสนิมครับที่เขี้ยวนะฮะที่เขี้ยวหัวเทียนพวกนี้จะเป็นสีแดงๆหัวอื่นจะเป็นดำนะฮะดำน้อยดำมากหรือว่าแดงน้อยแดงมากถ้า อันไหนที่แดงที่สุด อันนั้นคือประเก็นแตกหรือฝาสูบโก่งครับ นี่การเช็คขั้นตอนสุดท้ายครับกับรถของท่านที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนี่แหละครับ วิชาช่างของพี่หมอ Doctor Car เป็นช่างซ่อมรถมาสามสิบกว่าปีครับเอาประสบการณ์มาช่วยเหลือท่านเจ้าของรถที่ใช้รถอยู่นะครับ เบนซินหรือดีเซลก็เหมือนเหมือนกันนะครับถ้าน้ำหายน้ำแห้งมีโอกาสชาร์จละลายเครื่องพังได้นะครับตรงนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับมีอะไรในอาทิตย์หน้าจะซ่อมให้เห็นแบบไหนท่านผู้ชมที่ใช้รถอยู่จะได้ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้เอาเงินค่าซ่อมรถนั้นไปให้ลูกกินโรงเรียนหรือว่าไปซื้ออะไรอร่อยๆกินกับครอบครัวดีกว่าครับ อะไรนั้นพี่หมอเชื่อมั่นกับเสี่ยอ้ำครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้เขามีรับประกันอะไหล่ต้องหกเดือนครับเสี่ยอ้ำจัดอะไรไว้ให้บ้างไปพบเสี่ยอ้ำกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับวันนี้เสี่ยอ้ำเอาอะไรมาโชว์ครับ
ก็จะเป็นพวกฝาครอบวาล์วนะฮะ
ฝาครอบวาล์ว
ฝาครอบวาล์วรถกระบะรถเก๋งรถตู้ทั่วไป นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ของแต่งนะคือเป็นฝาครอบวาล์วคือ
รถ อ่า เป็น standard เดิมๆ
อ่า standard เดิมๆบาง
อ่าทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล
ครับเบนซินและดีเซลอ่ะตัวอย่างตัวนี้
อ่า
หนึ่งเอ
ครับ
แซด สอง เอ แซด มันจะอยู่ในรถวิสแคมรี่
อ่า โอ
เอางี้มันจะอยู่ในหลายตัวเวลไฟก็อยู่
้ ตอนนี้แตกผุรั่วกันบ่อยแล้ว
ถูกต้องอ่ะมันชอบระเบิดตรงคอยคอยจุดระเบิดตรงเนี้ยครับคือเอางี้เราเรียกเป็นรหัสเครื่องดีกว่าเวลาซื้อซื้ออะไรนะอย่าไปบอกรถวิทรถอะไรบางคนเขาไม่เข้าใจ
เออใช่ ต้องบอกว่า อ่า ครับ อ่า
หนึ่ง เอ แซด สองเอ
หนึ่งเอ
แซดอ่านะอย่างตัวนี้
แซด อ่า
ดี โฟร์ ดี
ดีเซล
ดีเซล
ตัวนี้
มันเป็นอลูมิเนียมผมแปลงเพื่อใส่วีโก้ได้มันจะมีน็อตยึดอินเตอร์เห็นไหม
มีแปลงให้เรียบร้อยเลย
แปลงให้เรียบร้อยคือไอ้ ดี โฟร์ ดี รถเดิมๆออกมามันจะไม่มีอินเตอร์
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่าแต่วีโก้รถรถรถรุ่นวีโก้เริ่มเริ่มวีโก้เนี่ยมันจะมีอินเตอร์วางไว้บน
อ่า อ่าถูกต้องครับ
ถูกไหมแต่ตัวเดิมๆนี่มันจะเป็นพลาสติกปรากฏว่าเป็นพลาสติกอะมันชอบแตกลงหูบ่อยเขาก็เลยแก้ไขมาเป็นมีเนียม
อืม ถูกต้อง ดี โฟร์ ดี นะรถอเนกประสงค์รถกระบะที่เขาใช้กันนะแล้วรถตู้
ใช่ดีโฟร์ดี ใช่รถตู้คอมพิวเตอร์พวกนี้ครับ
ใช่ป่ะ โอ้คอมพิวเตอร์โอ้ย
ครับผม ตัวนี้มียางฝากระเบาแถมให้ด้วย
อ่ะมีแถมนี่อีกเหรอโอ้เส้นหนึ่งเป็นร้อยนะ
แถมให้ด้วยไม่ต้องไปซื้อ ครับสองสามร้อย
สองสามร้อยนะแถมอีก
แถมให้ด้วยสองพันแปดมีแถมให้
เฮ้ยแล้วฝาน้ำมันเอามาทำไมเนี่ย
ก็แถมให้ฟรีอะ
แถมให้ด้วย
แถมให้ <laughs> โอเค
ยิบ โอ้นี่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 ต้องบอกว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางฝาวาล์วเพิ่มตังค์ไม่ต้องไปซื้อฝาน้ำมันเครื่อง
ครับ
ไม่ต้องกลัวรั่วอีกแล้วคือจบเลยเรื่องน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันเครื่องไม่มีซึมแน่นอน
ครับ ครับ ซีลซีลคอยหัวเทียนก็มีให้
โอ้โห
มีครบ อ่าตัวนี้ สอง ที อาร์ วีโก้เบนซิน สองทีอาร์
อ่ะสองสองพันเจ็ดเครื่องสองพันเจ็ดเบนซินอ่ายอดนิยม
อ่าเครื่องสองพันเจ็ด อ่าพันแปด เหมือนกัน ครับผม
จะเป็นวีโก้จะเป็นฟอร์จูเนอร์
ถูกต้องที่เป็นเบนซินอ่ะ
ถูกไหม
สอง ที อาร์เอางี้ก่อน
ที่เป็นเบนซินอ่าสองทีอาร์
อ่ารหัสเครื่อง สอง ทีอาร์ อย่างพวกดีเซลนี่มัน สอง เค ดี หนึ่ง เค ดี
อ่า
อ่ารหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี ถูกไหม
อ่า
อ่าอันนี้ สอง ที อาร์
แถมยางฝาวาล์วด้วย
อย่างของเราตัวนี้ไม่ไม่ได้แถมให้อ่าแต่ซื้อแยกได้
ไม่มีไม่มีอ่าไม่มีไม่เป็นไรอ่าซื้อแยกก็ไม่กี่ตังค์เอง
ซื้อแยกได้อ่าเส้นไม่กี่ร้อย
ถูกถูก
อ่าเส้นไม่กี่ร้อย
ฝา ฝาน้ำมันเครื่อง
แถมให้
แถมให้
ครับ
อันนี้ก็เป็นร้อยนะฝาน้ำมันเครื่องโอ้ยเอาละครับนี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มของฝาวาล์วนะไม่ใช่ว่ามีแค่นี้
ครับ ครับ
มีอีกโคตรเยอะเลย
ครับ
อีกหลายยี่ห้อ
ครับ
ถูกไหมเสี่ยอ้ำ
ครับผมเยอะ
ต้องบอกว่ามีหลายยี่ห้อเพราะว่า
วางไม่หมด
เพราะว่าโต๊ะมันวางไม่หมด
โต๊ะวางไม่หมดใช้
ตอนนี้
โทรเช็คแล้วกันเอางี้ก็คือโทรเช็ค
เออ ครับ
inbox เข้ามา ซี แอล อะไรยน Facebook นะ
อ่า
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สองถึงสาม นะครับ Facebook เราก็ ซี แอล อะไรยนเลยแล้วก็ inbox เข้ามาถ้าติดต่อทางไลน์ก็ แอท ซี แอล ขีดกลาง ซี เอช เอ แอล อี อี ซี แอล ขีดชาลีนะครับ inbox เข้ามาแล้วก็ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับต้องการสินค้าอะไรนะครับทางร้านจะไม่มีติดต่อลูกค้าไปนะมันมีมิจฉาชีพเยอะช่วงนี้นะฮะ
โอ้ อืม นะมิจฉาชีพมาแฝงตัวเยอะ
ใช่ใช่นะ
นะ <laughs> ครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยรับ
ครับครับครับ
นะครับแล้วก็คอยส่งต่างจังหวัดหรือกรุงเทพนะครับไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าแพ็กกันไม่ทันเลยนะฮะ
ส่งได้หมด ครับ
ทีมงานนี้เยอะมากๆอ่ะ
แล้วสินค้าเรารับประกันหกเดือนทุกชิ้นนะ ลืมบอกไปสินค้าทางร้านเนี่ยจะรับประกันทุกชิ้นหกเดือน
ไม่งั้นพี่หมอไม่มาหรอกถ้าไม่รับประกันนะ <laughs> เพราะว่า
ครับ ครับครับ ครับ
มีการรับประกันหกเดือนไงถึงกล้าการันตี ว่าอะไรนั้นเป็นอะไรที่มาตรฐานจริงๆครับเสี่ยอ้ำเขาจัดให้
ครับ
ขอบคุณมากเสี่ยอ้ำขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ครับครับครับ ครับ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 สวัสดีครับ ครับ
โอ้โหดีใจมากๆครับนี่แหละครับพี่หมอเป็นช่างซ่อมรถประสบการณ์สามสิบกว่าปีครับออกมาช่วยเหลือท่านท่านขับรถยนต์นั้นท่านไม่ต้องกลัวในเรื่องของอาการรถต่างๆนะครับพี่หมอก็จะช่วยท่านเรื่องของประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้ครับวันนี้ก็ให้ความรู้ท่านได้เยอะมากๆครับขาดไม่ได้เลยครับผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มาสิบกว่าปีครับขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับที่ดูแลรถบนท้องถนนมาเจ็ดสิบกว่าปีครับตอนนี้สามบวกสุด work กับสองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่งหกสิบแปดครับขอบคุณเสี่ยโอครับ เอส เอส ที Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม พลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับที่เป็นกูรูรถยนต์เลือกใช้ครับนี่แหละครับใช้กับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามาใช้บริการซ่อมกับศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับนี่คือน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ใช้กับเบนซ์ได้รถยี่ห้ออื่นนั้นใช้ได้เลยครับขอบคุณ แอร์ซิม Eco House ครับเป็นรถบ้านนะครับและก็บ้านน็อกดาวน์ครับติดต่อในเพจของ แอร์ซิม Eco House ได้เลยครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับและอย่าลืมติดตามพี่หมอ Doctor Car ได้ไม่ยากเลยนะครับนะฮะพี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพุธสองทุ่มครับใน YouTube doctorcar channel และ Instagram doctorcar สองสาม และก็ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับทุกวันเสาร์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้าครับนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้ในเรื่องของการไปซ่อมรถของท่านได้เลยครับพี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรถไม่พังนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ